จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อเด็กเนิร์ดที่ถูกบูลลี่ขายวิญญาณให้กับซาตาน สวัสดีครับผมช่อง Caracat คลิปนี้เป็นการสปอยหนังเรื่อง Tamara ถ้าพร้อมแล้วเชิญรับชมได้เลยครับ หนังเปิดเรื่องมาที่ Tamara นักเรียนชั้นมัธยมปลายที่ครอบครัวมีปัญหาเลยทำให้เธอถูกเพื่อนแกล้งอยู่บ่อยครั้ง จนถึงขนาดเก็บเอาไปฝันเพราะชีวิตของเธอนั้นมันช่างไม่มีความสุขเอาเสียเลย เมื่อ Tamara สะดุ้งตื่นขึ้นก็พบว่าตัวเองได้เผลอหลับไปในคาบเรียนวิชาภาษาอังกฤษ ซึ่งคุณครูที่สอนก็มีชื่อว่าบิลและเป็นคนที่เธอแอบชอบ Tamara เธอชอบอ่านหนังสือที่เกี่ยวกับแม่มด เวทมนต์ คาถา และซาตาน เพราะมันเป็นแค่เพียงสิ่งเดียวที่ช่วยให้เธอลืมเรื่องร้ายๆไปได้ แต่เมื่อกลับสู่โลกความเป็นจริง เธอก็ถูกแพทริกหนุ่มบ้านรวยที่เป็นเพื่อนร่วมห้องกลั่นแกล้ง คุณครูบิลเลยเข้ามาต่อว่าเพื่อให้แพทริกหยุดทำแบบนั้นจนอยู่มาวันหนึ่ง โรงเรียนก็ได้มีการประกวดเขียนเรียงความ ซึ่งบทความของ Tamara ที่เกี่ยวกับสิ่งเสพติดที่แพร่ระบาดอยู่ในโรงเรียน ก็ดันไปเข้าตาสำนักพิมพ์ จนถูกนำมาลงเป็นข่าวหน้าหนึ่ง และมันก็ส่งผลกระทบไปถึงพวกเด็กเกเรที่มีชื่อว่าทีชา เพราะว่าพวกมันจะถูกจับตามองเป็นพิเศษ จนไม่สามารถนำเข้ามาขายได้ ผลกรรมจึงตกไปอยู่ที่ Tamara เธอถูกพวกมันกลั่นแกล้งพอรู้สึกไม่พอใจ จะมีแค่เพียงโคอี้ที่กล้าพอจะเข้ามาช่วยเธอปกป้อง Tamara และเป็นแค่เพียงคนเดียวที่พูดคุยกับเธอ หลังเลิกเรียน ชอนและแพทริกก็มาดักรอ Tamara เพื่อที่จะหาเรื่องกลั่นแกล้ง แต่เธอก็วิ่งหนีไปแอบในห้องของคุณครูบิล จนพวกมันไม่กล้าตามเข้ามา ซึ่งบิลก็เหมือนจะรู้ว่าเธอถูกแกล้ง เขาเลยเข้ามาปลอบใจ และบอกให้เธอเข้มแข็งเอาไว้ เดี๋ยวเรื่องร้ายๆก็จะผ่านไปเอง แต่ความหวังดีนี้ก็ทำให้ Tamara เข้าใจผิด ถ้าหลงคิดไปว่าคุณครูบิลจะรู้สึกเหมือนกันกับเธอ และโน้มตัวเข้าไปหาเขา แต่บิลก็ผลักเธอออก และบอกว่าเขาไม่ได้คิดแบบนั้น โดยมีทีชาที่เห็นเหตุการณ์ทั้งหมด ซึ่งมันก็ทำให้ Tamara รู้สึกอับอาย จนหนีออกจากห้องไป เธอมาที่ตู้ล็อกเกอร์เพื่อเก็บหนังสือเรียน แต่ชอนกับแพทริกก็ดันตามมาเจอเข้าพอดี พวกมันบอก Tamara ว่าเพราะบทความโง่ๆของแกเลยทำให้เราเดือดร้อน มันถูกตรวจปัสสาวะ แล้วพบว่ามีสารเสพติดเลยส่งผลให้ชอนต้องถูกตัดสิทธิ์จากการเป็นนักกีฬาโรงเรียน ซึ่งชอนก็เป็นแฟนของทีชานั่นเอง พวกมันเลยวางแผนกันว่าจะเอาคืน Tamara ยังไงดี ส่วนคุณครูบิลก็เข้าห้องมาหาภรรยา เธอเป็นคุณครูที่สอนอยู่ในโรงเรียนเดียวกัน และวันนี้ก็มีข่าวดีว่าเธอกำลังตั้งท้อง ซึ่งเป็นสิ่งที่ทั้งคู่เฝ้ารอมาโดยตลอด ส่วนชอนก็ได้ทำตามแผนที่วางเอาไว้ มันเข้าไปชวนโรเจอร์ เด็กใหม่ที่เพิ่งจะย้ายมา และชวนเจฟแฟนหนุ่มของโคอี้ไปงานปาร์ตี้ด้วยกันในวันพรุ่งนี้ กลับมาที่มาทาร่า เธออาศัยอยู่กับพ่อขี้เมาที่มีอารมณ์รุนแรง จนแม่ของเธอทนไม่ไหวและหนีไปเมื่อหลายปีที่แล้ว ทุกครั้งที่พ่อมีอาการเมา ก็มักจะโทษเธอว่าเป็นต้นเหตุที่ทำให้แม่ทิ้งไป ซึ่งมันก็กดดันให้ Tamara ต้องกลายเป็นเด็กขาดความอบอุ่น เธอโหยหาความรัก และต้องการคนที่เข้าใจเธอมากที่สุด ซึ่งคนคนนั้นก็คือคุณครูบิลที่เธอแอบชอบนั่นเอง Tamara จึงได้ทำพิธีตามในหนังสือ โดยการผูกวิญญาณของเธอและบิลเข้าด้วยกัน ไม่เพียงเท่านั้น เธอยังขอให้ตัวเองได้กลายเป็นคนใหม่ ที่ไม่ว่าใครเห็นก็ต่างพากันหลงไหล จนยอมทำตามคำสั่งทุกอย่าง แต่การที่พิธีจะสำเร็จได้นั้น Tamara จะต้องสังเวยด้วยดวงวิญญาณเสียก่อน แต่เธอก็ไม่กล้าพอที่จะทำเพราะคิดว่ามันเป็นไปไม่ได้ และล้มเลิกพิธีไปในที่สุด ในตอนกลางดึกของคืนนั้น ก็มีสายโทรเข้ามา และเป็นเสียงของคุณครูบิลที่โทรมาสารภาพรักกับเธอ ไม่เพียงเท่านั้นเขายังนัดให้ Tamara มาเจอกันที่โรงแรมในคืนพรุ่งนี้เพราะมีเรื่องสำคัญที่อยากจะคุยด้วย ซึ่งมันก็ทำให้เธอรู้สึกดีใจแบบสุดๆ และคิดไปว่าพิธีที่ทำนั้นมันได้ผลแล้ว แต่สายนั้นมันกลับเป็นชอนที่ดัดเสียงมาหลอกเธอ โดยมีทิชาเป็นคนบงการอยู่เบื้องหลังนั่นเอง วันต่อมาชอนก็ได้เช่าโรงแรมเอาไว้2ห้อง และตั้งกล้องวิดีโอเอาไว้แอบถ่าย Tamara จากนั้นก็ไปนั่งรอที่ห้องข้างๆอย่างสบายใจ ส่วน Tamara ที่ยังไม่รู้เรื่องก็ได้แต่งตัวด้วยชุดที่สวยที่สุดก่อนที่จะฉีกกระดาษจากในคัมภีร์ไปด้วย ซึ่งเป็นเวลาเดียวกับที่โคอี้และเจฟเดินทางมาถึงพอดี พวกเขาคิดว่ามันเป็นแค่งานปาร์ตี้ทั่วๆไปเลยเฮฮากับทุกคนตามปกติเมื่อ Tamara เดินทางมาถึงที่โรงแรมก็ได้เข้าไปในห้องที่นัดกันเอาไว้ เธออ่านโน้ตที่คิดว่าเป็นของคุณครูบิล มันบอกให้เธอไปนอนรออยู่บนเตียง เพื่อพบกับเซอร์ไพรส์ครั้งใหญ่ Tamara ที่ยังอ่อนต่อโลกเลยทำตามแต่โดยดี ส่วนพวกผู้ชายก็นั่งดูภาพทั้งหมดผ่านทางกล้องที่ติดเอาไว้ ก่อนที่ชอนจะเดินเข้าไปในห้องและยกกล้องขึ้นมาถ่าย Tamara พร้อมกับหัวเราะออกมาอย่างสะใจ ซึ่งมันก็ทำให้เธออับอายจนต้องรีบหนีออกมา ส่วนโคอี้ที่เพิ่งจะเห็นก็รีบตามมาช่วย แต่มันกลับทำให้ Tamara คิดว่าโคอี้รวมหัวกับพวกเด็กเกเรเพื่อกลั่นแกล้งเธอซะอย่างนั้น ด้วยความโกรธเธอจึงพุ่งตัวเข้ามาหาโคอี้และยื้อกันอยู่พักหนึ่ง ก่อนที่แพทริกจะเข้ามาห้ามเขาเหวี่ยง Tamara จนเธอกระเด็นออกไป แต่มันกลับกลายเป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องทั้งหมดเพราะหัวของ Tamara ดันไปกระแทกเข้ากับโต๊ะจนเธอแน่นิ่งไปทั้ง6เลยพูดคุยกันว่าจะทำยังไงต่อไปดี ชอนเลยบอกว่ามันเป็นแค่อุบัติเหตุเท่านั้น พวกเราจะจัดการฝังเธอเอาไว้ในป่า และขอให้ทุกคนเก็บเรื่องนี้เอาไว้เป็นความลับ แต่โคอี้ก็ไม่เห็นด้วย เพราะเธอจะโทรแจ้งตำรวจ ชอนเลยขู่ว่าถ้าหากตำรวจรู้เรื่องนี้ พวกเขาจะใส่ร้ายว่าโคอี้และเจฟเป็นคนวางแผนทั้งหมดแพทริกเลยช่วยเสริมอีกว่าพวกเรามี4เสียง ส่วนเธอมี2คิดว่าตำรวจจะเชื่อใคร ซึ่งมันก็บีบให้โคอี้ต้องยอมทำตามโดยที่ไม่เต็มใจ พวกเขาฝัง Tamara ไว้ในป่าและให้คำสาบานว่าจะไม่บอกเรื่องนี้กับใครเช้าวันต่อมาทุกคนก็มาเรียนกันตามปกติและทำเป็นไม่มีอะไรเกิดขึ้นแต่ส่วนลึกของโคอี้เธอยังรู้สึกผิดที่ไม่สามารถช่วยเพื่อนได้ในตอนนั้นเองจู่ๆ Tamara ก็เดินเข้ามาในห้องทำเอาทุกคนที่รู้เรื่องถึงกับตะลึงจนพูดอะไรไม่ออก Tamara เธอดูสวยขึ้นดูมั่นใจไม่เหมือนกับเธอคนก่อนเลยสักนิดในตอนพักกลางวันทุกคนเลยมาพูดคุยกันว่ามันเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นได้ยังไงเจฟเลยเดาว่าเมื่อคืนเธออาจจะแค่สลบไปเท่านั้นแต่ชอนก็บอกว่าเขาเช็คชีพจรแล้ว Tamara ไม่มีทางฟื้นขึ้นมาได้แพทริกเลยบอกให้ทุกคนใจเย็นๆถ้า Tamara รอดมาได้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีแล้วพวกเราจะได้ไม่มีใครต้องติดคุกซึ่งในเวลาเดียวกันนั้นเองขณะที่โรเจอร์กำลังเข้าเวรอยู่ในห้องวิทยุในจอภาพก็ฉายคลิปที่ Tamara ถูกกลั่นแกล้งเมื่อคืนนี้โรเจอร์เลยพยายามจะปิดมันแต่เครื่องเล่นก็ไม่มีเทปอะไรอยู่เลยทำเอาเขาถึงกับประหลาดใจและรีบไปล็อกประตูเพราะกลัวว่าจะมีใครมาเห็นแต่ Tamara เธอกลับปรากฏตัวขึ้นในห้องและสัมผัสไปที่ตัวเขาเพื่อให้เห็นภาพว่าเธอเจออะไรมาบ้างโรเจอร์จึงเริ่มเห็นภาพหลอนว่ามือของตัวเองมันเต็มไปด้วยรอยแผลจากการพยายามขึ้นมาจากหลุมและปากของเขาก็เต็มไปด้วยดินจนไม่สามารถส่งเสียงออกมาได้ก่อนที่ Tamara จะสั่งให้โรเจอร์ชดใช้กับสิ่งที่เกิดขึ้นเขาจึงถ่ายทอดสดตัวเองไปยังทีวีทุกห้องและชดใช้สิ่งที่ทำต่อหน้าเพื่อนๆทุกคนคุณครูบิลจึงพยายามจะเข้ามาห้ามแต่มันก็ไม่ทันแล้วเพราะโรเจอร์ได้จากโลกนี้ไปตลอดกาลหลังเลิกเรียน Tamara ก็เดินเข้ามาหาทุกคนพร้อมกับพูดว่าอุบัติเหตุมันเกิดขึ้นได้ตลอดนั่นแหละแต่ยังไงก็ขอขอบคุณที่ทำให้เธอได้เป็นคนใหม่ก่อนที่จะเดินจากไปและปล่อยให้พวกเขามึนงงอยู่แบบนั้นแพทริกเลยชวนให้ทุกคนไปดูหลุมที่อยู่ในป่าด้วยกันแต่เมื่อไปถึงก็พบแค่ความว่างเปล่าและหมายความว่าเธอฟื้นขึ้นจากหลุมนั้นจริงๆโคอี้เลยเอื้อมมือไปหยิบบางอย่างมันคือกระดาษที่ Tamara ฉีกมันออกมาจากคัมภีร์แต่มันก็ชุ่มไปด้วยเลือดจนไม่สามารถอ่านออกได้ตอนกลางดึกที่บ้านของคุณครูบิล Tamara ก็ได้เข้ามาหาเขาแต่บิลก็ปฏิเสธเพราะเขารักภรรยามากๆและนั่นก็ทำให้เธอไม่พอใจจนขอตัวกลับบ้านไปเช้าวันต่อมา Tamara ก็ได้มาหาภรรยาของบิลและดูเหมือนว่าเธอจะรู้ว่าทั้งสองคนกำลังมีปัญหาบางอย่างเธอจึงพูดแทงใจดำปั่นหัวให้ทั้งสองคนยิ่งมีปัญหาหนักขึ้นกว่าเดิมภรรยาของบิลเลยยอมสารภาพความจริงว่าเธอไม่สามารถมีลูกได้และเรื่องที่เธอตั้งท้องก็เป็นแค่เรื่องโกหกเพื่อรั้งบิลเอาไว้เท่านั้นแต่บิลก็ไม่ได้โกรธเลยสักนิดเพราะเขารักเธอและจะไม่ทิ้งไปไหน ส่วนแพทริกที่อยากจะลืมเรื่องแย่ๆที่เกิดขึ้นเขาเลยชวนเพื่อนๆทุกคนไปปาร์ตี้ที่บ้านของเขาด้วยกันส่วนบิลก็ได้เรียก Tamara มาคุยกับเขาเป็นการส่วนตัวและขอร้องให้เธอหยุดยุ่งกับครอบครัวของเขาได้แล้วแต่ Tamara ก็ไม่สนใจและยืนยันว่าจะแย่งชิงบิลมาให้ได้ในคืนนั้นขณะที่ Tamara กำลังแต่งตัวเพื่อเตรียมที่จะไปป่วนงานปาร์ตี้พ่อขี้เมาของเธอก็ได้เข้ามาพูดจาไม่ดีใส่ซึ่งมันก็ทำให้ Tamara หมดความอดทนเธอสัมผัสไปที่ใบหน้าของพ่อและใช้มนต์สะกดสั่งให้เขากินขวดเบียร์เข้าไปที่งานปาร์ตี้ขณะที่แพทริกกำลังจีบสาวอยู่นั้นจู่ๆ Tamara ก็เดินเข้ามาในงานเขาจึงไปไล่เธอให้ออกไปให้พ้นแต่ Tamara ก็สัมผัสไปที่ใบหน้าของเขาซึ่งมันก็ทำให้แพทริกตกหลุมรักเธอในทันทีทุกคนที่ยืนดูอยู่เลยถึงกับตะลึงไปเลยทีเดียวโคอี้เลยหยิบกระดาษที่เก็บจากหลุมขึ้นมาดูและบอกกับทุกคนว่า Tamara เธออาจจะกลายเป็นแม่มดไปแล้วก็ได้แต่ชอนก็ไม่เชื่อเขาเลยเดินเข้าไปเพื่อจัดการเธอซึ่งมันก็ทำให้เขาถูก Tamara สะกดจิตไปด้วยอีกคนเธอเลยพาทั้งสองเดินขึ้นไปที่ชั้นบนด้วยกันจากนั้นก็ออกคำสั่งให้ชอนและแพทริกมาชอบกันเองก่อนที่ทีชาจะตามเข้ามาดูว่าเกิดอะไรขึ้นและเธอก็พบว่าชอนกับแพทริกกำลังนอนกอดกันอยู่บนเตียงทีชาที่รับไม่ได้เลยเข้ามาต่อว่า Tamara ที่ทำแบบนั้นกับแฟนของเธอแต่กลับถูกสะกดจิตให้เธอกินอาหารจำนวนมากโดยที่ไม่รู้จักอิ่มจนโคอี้และเจฟต้องเข้ามาห้ามเอาไว้และพาตัวทีชาออกไปข้างนอกด้วยกันพวกเขาได้เดินทางมาหาคุณครูบิลเพื่อที่จะขอความช่วยเหลือแต่ในระหว่างนั้นทีชาก็ยังกินไม่ยอมหยุดจนเริ่มแทะเล็บของตัวเองโคอี้จึงชกเธอจนสลบและพากันมาที่บ้านของ Tamara เพื่อหาวิธีหยุดยั้งเรื่องนี้แต่กลับได้พบกับพ่อของ Tamara ที่จากโลกนี้ไปแล้วพวกเขาเลยพากันขึ้นไปดูที่ชั้นบนจนได้พบกับคัมภีร์ในหน้าที่ขาดหายไปมันคือพิธีผูกติดวิญญาณที่ผู้ใช้จะสามารถผูกวิญญาณของตัวเองกับใครก็ได้แต่การที่พิธีจะสำเร็จก็จำเป็นต้องมีของสังเวยเสียก่อนเจฟและโคอี้จึงยอมสารภาพทุกอย่างว่าคืนนั้นที่โรงแรมพวกเขาได้สังเวย Tamara ไปให้กับซาตานโดยที่ไม่ตั้งใจและวิธีเดียวที่จะหยุดมนต์สะกดนี้ได้ก็คือต้องทำลายการผูกวิญญาณแต่มันกลับไม่มีวิธีบอกเอาไว้ส่วน Tamara ดูเหมือนว่าเธอจะรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นเธอจึงสั่งให้จอห์นกับแพทริกไปจัดการกับภรรยาของคุณครูแต่มันก็ไม่ง่ายแบบนั้นเพราะการที่ชอนถูกควบคุมก็ทำให้เขาไม่ต่างจากซอมบี้เลยทำให้ถูกภรรยาของคุณครูจัดการอย่างง่ายดายรวมทั้งแพทริกก็ถูกจัดการไปด้วยเช่นกันกลับมาที่คุณครูบิลเขาพาทิชามาส่งที่โรงพยาบาลเพื่อรักษาบาดแผลที่มือและภรรยาของเขาก็รออยู่ที่นั่นด้วยพร้อมกับตำรวจที่รักษาความปลอดภัยอยู่ด้านนอกไม่นานนัก Tamara ก็มาถึงที่โรงพยาบาลเธอควบคุมจิตใจของตำรวจและเดินตรงเข้ามาหาพวกเขาแต่บิลก็เห็นเข้าพอดีและรีบพาภรรยาของเขาหนีไป ส่วนทิชาดูเหมือนว่าเธอจะยังถูกควบคุมและใช้ทีเผลอจัดการกับเจฟไปต่อหน้าต่อตาโคอี้เธอเลยจำเป็นต้องต่อสู้และจัดการกับทิชาไปได้ในที่สุดส่วนครูบิลเขาพาภรรยาหนีขึ้นมาบนดาดฟ้าแต่ Tamara ก็ยังตามมาอย่างติดๆเธอสั่งให้ตำรวจจัดการกับภรรยาของบิลซะในตอนนั้นเองโคอี้ก็เข้ามาโจมตี Tamara จากทางด้านหลังแต่เธอกลับไม่เป็นอะไรเลยและหันกลับมาเพื่อจัดการกับโคอี้เป็นคนแรกแต่เมื่อเธอสัมผัสโคอี้ก็ทำให้เห็นภาพเหตุการณ์ทั้งหมดและรับรู้ได้ว่าโคอี้นั้นพยายามจะช่วยเหลือเธอมาตลอดและคืนนั้นโคอี้ก็ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรด้วยซึ่งมันก็ทำให้ Tamara รู้สึกผิดกับสิ่งที่ทำลงไปพลังของเธอค่อยๆอ่อนแอลงจนมีใบหน้าที่เหมือนกับสภาพที่แท้จริงแต่เธอก็ไม่สามารถหยุดเรื่องนี้ได้เพราะเธอได้ขายวิญญาณให้กับซาตานไปแล้ว Tamara ได้บอกกับบิลว่าที่เธอไม่ใช้พลังควบคุมให้เขาชอบเธอก็เพราะว่าเธออยากจะได้ความรักที่แท้จริงก่อนที่จิตใจชั่วร้ายจะกลับเข้ามาอีกครั้งและมันจะไม่ยอมให้ใครรอดไปได้บิลที่ไม่มีทางเลือกเลยหันไปบอกกับภรรยาว่าผมรักคุณและจะรักตลอดไปหลังพูดจบบิลก็เข้าไปกอด Tamara เขายอมสละตัวเองโดยการพาเธอตกลงไปด้วยกันซึ่งมันก็ทำให้การผูกวิญญาณสลายหายไปหลังจากจบเรื่องตำรวจก็เข้ามาควบคุมพื้นที่โดยที่ไม่มีใครรู้เลยว่าทิชาได้ตื่นขึ้นและหยิบคัมภีร์เล่มนั้นไปก่อนที่หนังจะจบลงแค่เพียงเท่านี้ สรุปคือ Tamara นั้นเธอเป็นเด็กมีปัญหาที่ถูกเพื่อนๆกลั่นแกล้งและนั่นก็ทำให้เธอต้องหันไปใช้ไสยศาสตร์มนต์ดำเพื่อผูกวิญญาณของตัวเองเข้ากับบิลผู้ชายที่เธอแอบรักแต่ในขั้นตอนสุดท้ายเธอก็ไม่กล้าพอที่จะทำแต่กลับเป็นกลุ่มเด็กเกเรที่ทำให้พิธีนั้นสำเร็จและกลายเป็นพวกเขาที่ถูกตามมาเอาคืนซะเองหนังเรื่องนี้ได้คะแนนจากเว็บ IMDb ที่ 5.0 คะแนน และเว็บ Rotten Tomato ให้คะแนนหนังเรื่องนี้ที่ 33% ถ้าคุณชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปใหม่ๆต่อไปด้วยนะครับ